ครับ สวัสดีครับ เราก็จะมาพามาชมห้องวิทย์นะครับ แต่มาเจาะลึกเกี่ยวกับโครงงานกันล้วนๆนะครับวันนี้ แล้วก็อุปกรณ์ของผมที่ผมสร้างหรือทุกคนสร้างด้วยกันนะครับ ตัวนี้มาก่อนครับ ตัวนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ผมสร้างนะผมจะแนะนำเป็นเสียงสัญญาณการขโมย เสียงสัญญาณการขโมย ตัวนี้จะทำงานแบบว่าถ้ามีขโมยเข้าบ้านมันจะดังเสียงรบกวนหูมาก ปัญหาอะไรวะ ไม่มีแบตครับ วันนี้ เดี๋ยวต่อแบตให้ดูครับ เสียงจะแบบไหน
Wah, karena bodoh.
เป็นเสียงดังแบบนี้ครับ แล้วเป็นเสียงแบบตกใจมาก ถ้าคนไม่รู้เรื่อง ได้ยินครั้งแรกคงจะตกใจ ตัวนี้เป็นแผ่นเพลเทียครับ เป็นแผ่นร้อนเย็นภาษาภาษาภาษาไทยเขาเรียกครับ ภาษาชาวบ้าน ด้านหนึ่งจะร้อนด้านหนึ่งจะเย็น เพราะว่ามันจะดึงอิเล็กตรอนมาจากด้านหนึ่งทำดึงความร้อนมาจากอีกด้านหนึ่งทำให้ด้านหนึ่งเหลือแต่ความเย็นด้านด้านนี้จะเป็นความร้อนโดยตรง สามารถไปต้มน้ำได้ ถ้าทำเป็นตู้เย็นหรือทำเครื่องผลิตความเย็นก็ทำได้ติดลบสามสิบองศา หรืออาจจะมากกว่านั้นตัวนี้เป็นตัวของหกวัตต์ครับ ครับต่อไปเราก็จะมาดูเครื่องจักรไอ้น้ำที่ทำเอานะครับ ตัวนี้ก็ทำงานแบบว่าเหมือนสมัยโบราณเหมือนของจริงเลยครับ ตัวนี้ก็ใช้ตะกั่วเชื่อมลูกปืนต่อลูกปืนขนาดเล็กหล่อเลี้ยงไว้ตลอด การพอมีกระบอกสูบ การทำงานของมันก็เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ อันนี้เราใช้ปากเป่าเอาครับว่ามีไอ้น้ำไม่ได้ทำหม้อครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูโครงงานวิทยาศาสตร์ ตัวนี้จะแบ่งออกเป็นสามชุด ตัวนี้เป็นชุดของกรไว้ทำเกี่ยวกับเมื่อได้รับคำสั่งจากตัวนี้ก็จะทำให้กรเลื่อนไปล็อก ตัวนี้จะเป็นเหมือนกุญแจ ถ้าเราทำจริงๆมันเหมือนแฟลชไดรฟ์ครับ เราจะมีปลอกหุ้มใส่ท่อหดหุ้มเข้าไปครับ ท่อมันก็ตัวนี้ครับ ใส่หุ้มเข้าไปแล้วก็ลนไฟมันก็จะหุ้มให้เหมือนแบบว่าเหมือนเรียบร้อยมากขึ้น ก็เห็นว่าจะเหมือนแฟลชไดรฟ์ครับ ถ้าเสียบเข้าคอมนี่คอมระเบิด คอมอาจจะร้อนได้ฉับพลัน มันเป็นเตาได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวแท่นเสียบไว้นอกบ้านเอาไว้นอกประตูครับ นอกห้องเราเมื่อเราเสียบแล้วก็กดมันจะมีกดปุ่มเปิดกับปุ่มปิด
เรียกอยู่ไสล่ะ
เมื่อเรากดปุ่มเปิดกรก็จะเลื่อนเอง เลื่อนพอเลื่อน แล้วก็เปิดเข้ามา ถ้าเราจะกดปุ่มปิดกรอยู่นอกบ้านแล้วก็เสียบมันจะมีสองปุ่ม กดปุ่มในบ้านก็จะมีปุ่มปิดอีกตัวหนึ่งอีก ปุ่มปิดกับปุ่มเปิดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ต้องใส่การ์ดในบ้าน เพราะว่าเราเน้นแบบง่ายๆ ตัวนี้ก็เป็นรางถ่าน สี่จุดห้า โวลต์ ถ่านสามก้อน เราใช้ไฟแค่นี้แล้วก็ถือว่าพอนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูเครื่องตัดที่ทำเองครับ ใบมีด ก็ทำเองมาจากจานซีดีแบบง่ายๆก็ฟันก็เจียเอง ตัวนี้ก็ทำแบบเหมือนแท่น สามารถตัดของได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมจะหาอะไรมาตัดให้ดู
อยากจะให้มองคนอื่นเบียด อ้าย
ไล่ซา ครับก็ถ้าตัด ฝาพลาสติก ตัวนี้มันตัดประมาณได้ประมาณสามเซน สามมิลครับ เร่งความเร็วได้โดยปุ่มตัวนี้ครับ โดยปุ่มตัวนี้
เดี๋ยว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 แลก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 โอ้โอ้ตาย
การทำงานก็เราทดเฟืองเอาครับ จากตัวนี้ ทดเฟืองให้มีแรงมากขึ้น มอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ มันเป็นอุปกรณ์ของเครื่องบินบังคับครับ
ยังอยู่พี่
ตัวนี้ก็เป็น
แลก
speed control ครับ สามสิบ แอมป์แล้วก็มาดัดแปลงใส่ว่าปรับเร่งได้
อ่า โมเลคิวเดียว
แบบว่าตัวนี้ก็ทำสามารถไปทำสว่านได้ ตัวนี้ก็เป็นแบต ของแบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียม สิบเอ็ด โวลต์ ก้อนละ หกร้อย บาทครับ ครับ
ไปตีไอ้พ่อ
ก็ขอจบการรายงานที่นี้ครับ
ใส่